ฝนตก ฝนตก ขอความร่วมมือในการบรรยายวิดีโอจากท่าน แต่ท่านไม่ร่วมบรรยาย บ่ถ่าย บ่ถ่าย ถ่ายลงเฟซบุ๊กซื่อๆ บ่ถ่ายยูทูบ
เออ นั่นล่ะ ถ่ายลงเฟซบุ๊กนั่นล่ะ ถ่ายตามติดชีวิต
กะปู
ไป
เนี่ย ตัวน้อยๆ อยู่นี่ มันบ่น้อยแล้ว มันตัวใหญ่ละ อีพ่ออุตส่าห์เกยน้ำตั้ง 3-4 ชั่วโมง เพื่อสิเอาน้ำลงเล่น กลายเป็นว่าฝนตกแล้วก็บ่ได้เล่น แต่เฮาก็เล่นได้นะ ถ้าพ่ออยากเล่น
เอาท่าวะ เอาท่าวะ
เท่ๆ มีฟ้าฮ้อง
ฟ้าร้องสุดลมเลย เข้าท่าดี ย่างเล่นน้ำเข้าท่าอยู่เลย
แต่มันต้องถ่ายฝนเซาตกก่อนนะ ถึงจะได้โพสต์ เพราะว่าฟ้าฮ้อง
อเล็กโตด
เอ
คุย้
ยตะเร็วฟ้าเหลื่อม
พอละพอละ พอละพอละ ฟ้าเหลืองฟ้าเหลืองน่ากลัวน่ากลัว
เออกล่องงามอยู่บอพอนโอเคบอโอเค
โอเคปะ ท่านี่
ไม่โอเค
ท่านี่ไปเก็บปะ
เออได้แล้ว
เข้าแล้ว
เออยิ้มยิ้มยิ้มเอาใส่ถือถือถือ
นี่
ถือแล้วก็ยิ้ม
โอ้ยมาหาจะถือลงสีกันเลยก่อน
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
อ่ะยิ้ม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 
โอ้โห
รออยู่
ยิ้ม
บักมี
รออยู่
ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้
อ่ะหันหน้า
ยิ้มยิ้ม
รออยู่ปะ
มาใส่
มาหาน้ำมาใส่ก็ได้ บักม่วงครับบักม่วงบักมี่มือนี่มีพัน มีพัน
ไปถ่ายห่วงงามๆให้แม่นะ
ใส่
อ่ะบอกม่วงงามๆ
เออ ถ่ายใกล้ๆ
ใกล้ๆแล้ว ใกล้แล้ว
ถือหน่วยนี้ขึ้นนำมึง
เอาแม่ถือทีละ ถือถือถือ
เอ้ยว่าจะซื้อดอกว่างสีงามๆมาละ
ถือถือถือ
หนึ่งความภูมิใจลงไป
อันหนึ่งความภูมิใจหนึ่งความภูมิใจ
เอามันบังช็อตเอานั่นนี่ถือ
เอ้ยว่าเป็นหยัง
อ่ะ
เอาแม่แม่กระถือแม่กระถือ เอาแม่กระถือแม่กระถือ
ให้แม่ที่กระแดะ
อียะเอ้ยน่ารักจังเลยอียะเอ้ยสวยสวยสวย
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งก่อนบาดนี่
บอบอเบิ่งบ่ได้เบิ่งบ่ได้
ถ้าบ่งามก็บ่บ่ บ่ บ่อยากเบิ่ง
บ่ให้เบิ่ง
อยากเบิ่งว่ามันงามบ่
บ่เฮามีสินบนซึ่งกันและกันให้หนูเล่นน้ำ
เออเอาให้แม่เบิ่งว่างามบ่ ได้งามบ่
ดูไม่ได้
เบิ่งโอ้มันเป็นวิดีโอ
แม่งามอยู่
ไปเก็บเรื่องเนี่ยแล้วเนาะ
โพสลงเบิ่งตาพ่อมึงเนี่ย
หนูจะเล่นน้ำถือเป็นการติดสินบนซึ่งกันและกันเฮาสองคน
โอ้ยอยากเล่นกันเล่นตัวอยากเล่นเบิ่งมือมันขึ้นไปก่อน
พ่อก็เล่นด้วยดูหนูติล่ะ วิดีโอ
จะท่า
แล้วเพิ่นก็บ่ฮู้นะคะว่าเฮาถ่ายวิดีโอ พอลงไปในน้ำแล้วหนูสิถ่าย
อืม
มันนั่น เออลูกจุงได้
นี่ก็ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติ อุ้ยเสียบไปได้เสียบนะ พี่น้อง ป้าหน่อยแล้วพากินบักม่วง <laughs> โอ้แซ่บดีครับพี่น้องหวาน หวานจ่อยเลย
หวานจ้อยนี่เป็นจืดๆแล้วมันหวานเจี๊ยบเหรอ
โอ้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวาน แบบตาหวานแบบเนี้ย หวาน
อันนั้นมันจม
โอ้โห มันเจ็บ
บางมีเก็บไว้หยังคือบ่ปาด
มันพันได้ลืมต้น
บักม่วงอีกพันหนึ่งนี่พี่น้องนี่อีกคนละพันนี่นี่ กินแบบบ้านๆ <laughs> กินแบบบ้านๆพี่น้อง
บ่มี
บ่มีจงมีจานนี่ยังใส่ใบตองกล้วยนี่นะ
บ่มีบ่ทันได้ลืมต้นลูกมันลืมต้นมันยังแซ่บ
แสบหลายหวานดี
หวาน
ป้าหน่อยจะเป็นเรากินเป็นแต่แสบหลาย
หวานหวาน
ป้าหน่อยแสบอยู่บ่ป้าหน่อย
เท่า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 
<laughs> แสบแล้ว
แต่ว่า
บักมีนี่ป้าหน่อยสิพาอยู่บ่มื้อนี้
ลืมจนก่อน
เราว่าให้มันลืมต้นก่อนเราว่าพ่อก็เอาลงมามื้อนี้
ทำไมเฮาบ่ตัวมันว่าเฮาเอามันลงมาสองมือแล้วมันสิได้ลืมต้น เราก็จะได้พา
สิตัวมันสมมุติว่าเอาลงมาสองมือ <laughs> หอมพี่น้อง หอมบักมีสุกบักมีสุกหอม หอมหลาย
หวานหวาน
ภารกิจกินบักม่วง กินบักม่วงเอาบักมีสุกลงมา บะ อ่ะสิประมูลให้พี่น้อง เปิดประมูลพี่น้องหน่วยนี่19 บาท <laughs> 19 บาทพี่น้องเปิดประมูลน้ำตำ <laughs> เพื่อให้สิเสนอ <laughs> เพื่อให้สิไลฟ์กว่านี้ว่ามาพี่น้องนี่ หน่วยบักไงเทียบเบิ่งใส่กับหัวผมก็ได้นี่ นี่ หอมเด้บักมีพันธุ์นี่แซ่บเด้ บ่ได้ตัว บ่ได้ตัวเว้าอีหลี มา บีบสุกได้พี่น้องนี่บีบนี่ บีบบวมบวมบวมเข้าไปเนี่ยนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ พิสูจน์ได้เลยนี่
หอม
ว้ายแซ่บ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 
เนี่ย เนี่ยช่วงโควิดนี่ ประมูลกันถึกๆเลยนี่หน่วยละ19 บาทนี่
แม่ว่าเหลือให้ลูกกินเลย
หมดแล้วพี่น้อง หวาน อร่อย
เอาไปกินใส่สวนเอาไปกินใส่สวนเป็นปุ๋ย เอาไปเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย
นี่คือทำปุ๋ย ใส่ก็ใส่เงาบงม่วงอย่างไรพี่น้องเงาบงม่วงเงาบงนี่ มันเป็นปุ๋ย
ปลาลูกกล้วยต้นนั้นนี่
ไปต้นไหน
มันหลุม
มันแก่หรอ
บ่
โอ้ยลมลงมานี่ก็หับหมดแล้ว
พอมาขุดหลุมใหม่หรือเปล่า
ตกหลุมรัก
ใส่กันนะ
เอาละ
ชึบ
เอาไปไว้ในเฮียงนะ
แต่ว่ามันวันทอง
มานี่ เนี่ย บ้านในแกได้พี่น้องเพราะว่า เพิ่นล่มก่อน ส่วนเพิ่นโคนน่ะนะ ก็เลยตัดไปไว้ตะโบมกิน เนี่ย เอาไปไว้ ไปกิน โอ้ พี่น้องฝนตกเมื่อเช้านี้น้ำเต็มกระโปงยางเลย เทออก บ่เทออกบ่ได้พี่น้อง พอลูกยุ่งขาย
เพิ่งหัวลูกจุ่มขายได้
พ่อลูกยุ่งขาย
<laughs> ไฟเสือ
เอาไปขายให้เขาเลยเอาไอ้คนที่เขาเลี้ยงปลากัด นี่ ลุงโทษพ่อกรีดเดะ สองสามเทียก็บ่ได้กรีด มันเป็นสองเทียก็เอิ้น กรีดได้สองมือ สองมือสามมือกับพัก หลังจากนั้นก็บ่ได้กรีดอีก นี่ก็คืออาหารธรรมชาติ จากสวนไอ้หำเดชอุดมนะครับ
หอมจังเลย
ก็คือ ปลอดสารพิษ นี่คือสวนลุงโทนนั่นนะครับ มันนี่ตามติดชีวิตลุงโทนกะมีแค่นี้ครับมันนี่ มันมีอย่างหลาย เอาไว้คลิปหน้าพี่น้อง ว่าลุงโทนสิพาไปเฮ็ดหยังนะครับมันนี่กะพ่อแค่นี้ละบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe นะคะ
อย่าลืมสับตะไคร้ครับสับตะไคร้สับตะไคร้
ซึ่งมันกับอันเดียวกัน <laughs>
อย่าลืมสับตะไคร้ <laughs> ครับ โอเคครับบ๊ายบาย
สวยงามทั้งนั้นเลยพี่น้อง พี่น้องก็สังเกตได้ว่าพริกไทยตัวนี้นี่ ยืน แต่พริกไทยต้นนี้นี่ล้ม พี่น้องต้องแปลกใจเพราะนี่เป็นความลับของลุงโทน เพราะว่าตอนนี้ลุงโทนจะเพาะพริกไทยไปปลูกใหม่เนี่ย วิธีการตอนกิ่งลุงโทนนี่ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนมื้อนี้นี่ เฮาก็สิมาให้เบิ่งวิธีตอนกิ่ง พริกไทยของลุงโทนนะคะ ก็คือลุงโทนสิล้ม เครือพริกไทยนี่มันลงมาดิน พี่น้องก็สิเห็นว่าน้ำขอบปองพริกไทยเนี่ย มันสิมีหากแม่นบ่คะ เพราะถ้าลุงโทนล้มมันมาดินปุ๊บ หากมันก็สิลงมาอยู่ในดิน หลังจากนั้นนี่ค่ะ พอหากมันลงดินปุ๊บ นี่พี่น้องเห็นบ่ ฮากมันลงไปในดิน แล้วลุงโทนก็สิเอามีดมาตัด แล้วก็เอาไปปลูก มันก็สิได้ต้นใหม่ โดยที่เฮาบ่ต้องไปตอนกิ่งยากเลยพี่น้อง แค่นี้ล่ะการเพาะพริกไทย ที่ลุงโทนได้สังเกตแล้วก็คิดค้น พี่น้องสามารถเอาไปใช้ตามได้เลยนะคะ หู เบิ่งติล่ะนี่ ฮากลงดินแล้วพุ้น เดี๋ยวจักหน่อยลุงโทนลาวก็สิตัดไปปลูกได้นี่พี่น้อง พริกไทยสวนลุงโทนก็ดกดก เอาไปเฮ็ดแนวกินหลายเทื่อได้นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง มันก็สิมีฮาก หลังจากนั้นก็เอาไปฝังลงดินปลูกได้เลยเด้นี่ ง่ายๆ เคล็ดลับเพาะพริกไทยฉบับลุงโทนค่ะ